สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมากินทาโกยากิค่ะ ซึ่งไม่ไกลเลยนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงเจ็ดยอดค่ะ ชื่อร้านว่า Takoyaki Macro เชฟเจ้าของร้านนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นแท้มาจากโตเกียวด้วยค่ะ ไป ไปกินด้วยกันค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาเมนูนะคะทุกคน ราคาย่อมเยามาก และเชฟนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นแท้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่อ่านภาษาไทยไม่ได้เลย เวลาเราสั่งเราก็จะใช้เป็นตัวเลข <laughs> เป็นตัวเลขให้นะคะ อุ้ยน่ากินมากเลย นี่นี่ทุกคนดูตัวนี้ค่ะ นี่เขาบอกว่านี่ถ้าเป็นทางโอซาก้าก็จะนุ่มใช่ไหมคะ ถ้าทางโตเกียวก็จะกรอบอ่า
อืม
ที่นี่ก็ต้องกรอบแน่นอน เพราะเชฟเป็นคนโตเกียวค่ะ
อื
งั้นเรามาสั่งอาหารกันนะคะ
ม
นี่เปิ้ลจะสั่งเป็นนี่เลย original ที่เป็นซอสกับมายองเนสแล้วก็อีกอันเป็นต้นหอม
ตอนนี้อยู่หน้าเตาทาโกยากิอะค่ะลูกค้าเลือกทาโกยากิก่อนเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเสิร์ฟทาโกยา
เพราะว่า
ใช่ใช่
กิให้
โอ้ได้ได้
ใช่จะได้เสิร์ฟก่อน
งั้นเอาเป็นเบอร์ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่
กับเบอร์สี่
มีเมนูอื่นไหมคะพี่แปะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ เชลมีไหมนะ มีนี่นาหอยเชลล์ปรุงรส อันนี้เป็นซูชิปลาไหล เอาปลาไหล นี่ค่ะ อาหารมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นทาโกยากิพอนสึกับต้นหอม ส่วนนี้เป็นทาโกยากิ original ค่ะ ที่มีมายองเนสแล้วก็ปลาคาซึโอะค่ะ เนี่ยปลาคาซึโอะทุกคนค่ะกำลังดิ้นๆเลยตะกี้เชฟมาเสิร์ฟเองเลยนะคะ ดู อุ๊ยอุ๊ยพี่ฮาร์ดกลืนน้ำลายดังมากเลย <laughs> วัตถุดิบของที่ร้านนะคะ สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นด้วย บางทีบางเมนูก็เลยไม่มี เพราะว่าของจากญี่ปุ่นยังไม่มา มากเลยค่ะพี่ฮาร์ด นี่ค่ะ ทาโกยากิ คาซึโอะ และมายองเนส หอมมากเลยค่ะ เปิ้ลกินเลยนะคะ อุ๊ย ปิวเลย อืม อืม อืม
<laughs>
ทาโกยากิที่เมืองไทยที่แป้งบางแล้วก็กรอบแบบเนี้ย เพิ่งเจออะค่ะ อร่อยมากเลย แป้งเขาบางนะคะ แล้วก็กรอบ อร่อยดีมากเลย นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ รู้สึกต้นหอม
อืม
อืม หอมมาก อืมนี่ด้านในก็มีชิ้นปลาหมึกอยู่นะคะ ด้านในก็จะนุ่มแบบนี้เลย ส่วนข้างนอกก็เป็นแป้งกรอบๆเลย
อร่อยมาก
คุณด้วยนะคะกับร้านนี้จะช้ามากๆเลยนะคะ
อืม
อร่อยเนาะ
อืม ต้นหอมอร่อยมากหอมคอนสึต้นหอมแล้วก็ทาโกะรวมกันโหยรสนี้ดีมากเลย perfect เมนูซูชิมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีซูชิไข่กุ้งนะคะ ไข่ล้นๆเลย แล้วก็ปลาไหล หมึกสด แล้วก็แซลมอนสดค่ะ อื้อหือน่ากินมาก นี่มาที่เมนูซูชิกันบ้างนะคะ สำหรับเมนูซูชินะคะ เชฟเขาจะไม่ได้ปั้นแน่นเท่าไหร่ เพราะเขาอยากจะให้แบบละลายในปากไปทั้งคำเลย หน้าแซลมอนค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ อร่อย อืมข้าวไม่ได้รุนด้วย ข้าวแบบ นุ่มๆเลยอะข้างในอะแต่ว่าข้างนอกเขาก็ทำเป็นคำพอดีอืมเข้ากับปลามากเลยทำให้ปลาหวานขึ้นมาเลยอะค่ะเบอร์นึงเลยอะ อืม อร่อย อ่ะพี่อาร์ตชิมแซลมอนสิคะเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมอร่อย
ข้าวดี ข้าวอร่อย
ใช่ไหม
อืม
ทำให้ปลาหวานขึ้นเบอร์หนึ่ง
แซลมอนมันกำลังดีเลย
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวกับข้าวก็ดีมากเลย
เนาะ
อืมอืมอืม
เมนูนี้นะคะเป็นครีมชีสกับปลาร้าญี่ปุ่นนะคะปลาร้าปลาหมึกของญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะกินกับไฮบอลจูไห่อะไรอย่างเงี้ยเนาะจะกิน
กับแกล้มมันเนาะ
เอ่อกินกับแกล้มเพราะว่าที่นี่ก็เมนูก็จะเป็นคล้ายๆแบบเมนูของอิซากายะอะค่ะ นี่มาเป็นแบบนี้เลย จะกินกับครีมชีส นี่นะคะ
โอ้โห
น่ากินเนาะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ชิมเลยนะ อร่อยนะ อืม ไม่เหมาะกับเป็นเมนูกับแกล้มตัวปลาร้าเขาก็จะมีรสเค็มๆอ่ะ ส่วนครีมชีสก็มันๆใช่ไหมคะพอเอามารวมกันอืมเข้ากันจังเลยอ่ะ อืมอร่อยใครว่ากินไม่ได้เขากินได้ <laughs> อร่อยอร่อย นี่ขออีกคำเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ อืม อร่อย นี่ซาบะดองเดี๋ยวเปิ้ลจะให้พี่ฮาร์ทชิมนะคะแล้วเขา burn มาเรียบร้อยแล้วเนาะเขาจะ burn ไฟมานะ
ชิมนิดเดียวแล้วกัน
เป็นยังไงบ้างอร่อยมากใช่ไหม
อืม
กลิ่นขึ้นจมูกเลยเหรอ
อืมหอมห้อมที่เขา burn ไฟ
โอ ดีดีดี จริงอ่ะโอ้
อืม
งั้นให้พี่ฮาร์ทชิมชิมคำเดียวที่เหลือเปิ้ลกินหมดเองค่ะทุกคน
ดีงานดี อืม
<laughs> อืม
ใช่ไหม หอมกว่าที่อื่น
เหมาะกับการกินเบียร์กินอะไรอย่างงี้มากเลยเนาะ
จะอดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ อร่อยนุ่ม แล้วก็ดองไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เค็มเกินไปพอดีเลยอื้อฮือ
เขามีเครื่องดื่มเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะนี่เอาจริงๆนะคือเหมือนนั่งกินร้านอิซากายะที่ญี่ปุ่นเลยอะค่ะทุกคนเหมือนมากเลยอะแล้วราคาเขาไม่แพงด้วยนะคะทุกคนแบบถูกมากเลยอะบอกเลยว่าถูกมากเลยกับรสชาติอะค่ะนี่ค่ะส่วนนี้เป็นซูชิหน้าปลาหมึกนะคะปลาหมึกสดโชยุนิดหน่อย
อืม
อุ๊ยปลาหมึกกรอบมากเลยดึงมากเลยอะ
ปลาหมึกหวานอร่อยอืม
อืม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 ที่ล้นทะลักที่เปิ้ลป้ายวาซาบิไปละนิดนึงอุ้ยไข่กุ้งเยอะนะเขาชอบร้านนี้ตรงข้าวไม่แน่นอะข้าวไม่ไม่หนักมากเลยเนาะอืมเนี่ยค่ะ
เนาะ คำละยี่สิบเอ็ดบาทหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืม
อืมอืมไข่กุ้งเยอะมาก
เวอร์หรือเปล่าเวอร์หรือเปล่า
อืม อืมไข่กุ้งเยอะมากเลยเคี้ยวนี่แบบเจอแต่ไข่กุ้งในปากกรุบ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 เลยอะค่ะเหมือนข้าวหน้าปลาไหลเลยอะมีความหอมของปลาไหลที่แบบว่าโดนไฟมาแล้วที่เขาแยกตัวปลาไหลเขาปรุงรสมาแล้วนะคะ
อืม อือหือ
อร่อยใส่โชยุแค่นิดเดียวพอเข้ากันมากเลยโอ้โหร้านนี้ดีทุกเมนูเลยอะพูดแล้วจะหาว่าเปิ้ลโมต้องให้พี่ฮาร์ทชิมนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะว่าเปิ้ลโมไป
อืม
อืมเหมือนไหมคะเหมือนที่พูดไหม
อืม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 
รสชาติเขาเหมือนข้าวหน้าปลาไหลเพราะว่าปลาไหลเขามีการปรุงรส
อืม
อืม มันพอดีพอดีตรงที่ข้าวซูชิเขาไม่เปรี้ยวเกินไป
อืม ใช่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 
ใช่ไหมโอ้โหดีมาก
เขาไม่ใส่ซอสเยอะเกินไปอืม
ร้านนี้เป็นยังไงคะดีทุกเมนู
เชฟเก่ง
<laughs> เชฟเก่งมาก
ใช่
แล้วราคาเป็นไงคะ
อือหือ
ราคาดีมาก
ให้ชิมทุกเมนูเลยเพราะว่าไม่แพง
ใช่ ไม่แพงใช่ค่ะยอมรับราคาเลยคือราคากับกับรสชาตินี่โอ้โหแบบอืมคือราคาถูกไปเลยอะ
อืม คือคือไม่ใช่แบบเหมือนซูชิระดับร้านหรูๆนะ
เออมันก็ไม่ถึงกับโอมากาเสะ
เออ ใช่
อานะ
แต่ว่าเขาอร่อยแบบของเขาเลยล่ะอืม
ใช่ค่ะดีมาก นี่เวลาเราสั่งทาโกยากินะคะเชฟนาโอกิเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะตลอดเลยค่ะวันนี้น้องเขาบอกว่าโชคดีมากเลยนะคะพี่ทุกทีมาต้องรอคิววันนี้มาแล้วก็ได้กินเลยทุกคนแวะมาค่ะร้านข้างหลังมานะคะทาโกยากิมาโคอร่อยมากเลยค่ะอยู่เจ็ดยอดเชียงใหม่นะคะบรรยากาศรสชาติเหมือนยังไงอย่างนั้นกับญี่ปุ่นเลยค่ะแวะมานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวันนี้เปิ้ลไปก่อนอิ่มแปะเลยบ๊ายบายค่ะ